ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ Dracula หรือแวมไพร์มันก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะครับ ที่แต่ละเรื่องก็ได้นำความเป็นผีดิบดูดเลือดนี้มาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น กลายเป็นกองทัพใน 30 Days of Night กลายเป็นเรื่องราวความรัก romance ไปอย่างภายใน Twilight เน้น comedy แบบใน What We Do in the Shadow เน้นแอคชั่นแบบพวก Blade Day Shift ไม่ก็เน้นแปลกอย่างใน Daybreaker The Cult ไปจนถึงนำแวมไพร์หรือ Count Dracula นี้มาเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบใน Morbius Dracula Untold เรียกว่ายิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่ Dracula ก็ยิ่งถูกดัดแปลงมากขึ้นเท่านั้นครับ แน่นอนมันเป็นเพราะความซ้ำซากที่เกิดขึ้น เราเห็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ Dracula กี่เรื่องแล้ว มันเลยไม่แปลกที่ผู้สร้างจะพยายามปรับเปลี่ยน หามุมมองความน่าสนใจใหม่ๆ จนอาจหลงลืมไปครับว่าเดิมทีต้นกำเนิดแห่งผีดูดเลือดเขา Dracula ตนนี้เขาน่ากลัวมากขนาดไหน โดย The Codex ในวันนี้ ผมจะพาท่านไปชมเขา Dracula ในฐานะของ monster กันบ้างครับ Truly Monster ไม่ใช่มนุษย์หน้าหล่อที่ชอบดูดเลือด แต่เป็นสัตว์ประหลาดจากนรกของจริง ใน The Last Voyage of Demeter เมื่อเราพูดถึงตำนานผีดูดเลือด เราก็มักจะนึกถึงเหล่าแวมไพร์ครับ และเมื่อเรานึกถึงแวมไพร์มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะพูดถึง Dracula ตัวกำเนิดของปีศาจแวมไพร์ทั้งมวล ตัวละครผีดูดเลือดที่โด่งดังมากที่สุดในโลกของบรามสโตเกอร์ ดังมากครับซะจนอาจจะทำให้ใครหลายคนคิดไปว่าบรามสโตเกอร์ตัวเขาเป็นผู้ให้กำเนิดแวมไพร์เลยด้วยซ้ำแม้จริงๆพวกตำนานผีดูดเลือดอะไรแบบนี้ มันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วค่อนข้างนานมากแล้วครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงอารยธรรมแรกเลยณดินแดนเสี้ยวพระจันทร์เมโสโปเตเมีย ก่อนหน้าการเกิดของพระคริสต์ร่วม 6,000 ปีครับ และมันก็ถูกพัฒนาถูกเล่าต่อกันเรื่อยมา จนในช่วงปี 1890 ตอนที่คุณบรัมสโตเกอร์ได้นำเรื่องราวของผีดูดเลือดนี้มาใส่ในผลงานของเขา พร้อมกับนำเรื่องราวในประวัติศาสตร์ จริงๆจะพูดว่าเรื่องราวก็พูดได้ไม่เต็มปากครับ เอาแค่ชื่อละกัน ที่ตัวนักเขียนได้นำชื่อและประวัติคร่าวๆของบุคคลแสนโหดเหี้ยมที่มีอยู่จริง มาเปลี่ยนเป็นจอมปีศาจกระหายเลือด และมันก็ดังเป็นพลุแตกครับ ทำให้เรื่องราวตำนานพื้นบ้านที่มักจะอยู่ในแถบยุโรปพวกทรานซิลเวเนีย โรมาเนีย มันแพร่หลายดังไปทั่วโลก เกิดเป็นตัวละครเคานต์ Dracula ขึ้นมา ความโด่งดังของ Dracula มันได้ทำให้มีการนำตัวนิยายไปดัดแปลงมากมายครับ แรกๆก็มักจะนำเสนอ Dracula ในแบบฉบับที่ค่อนข้างเป็นปีศาจกระหายเลือด และลุ่มหลงในผู้หญิงคนหนึ่ง แถมเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วอีกด้วยครับ หรือไม่ก็แทบจะเป็นในแนว horror ไปเลยอย่างใน Nosferatu แต่ก็ไม่รู้ว่าที่มัน horror เป็นเพราะว่ามันเป็นขาวดำกับเป็นภาพยนตร์ใบ้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็ตามช่วงแรกๆ Dracula นี้มันก็ยังไม่ได้มีความเป็น romance รักๆใคร่ๆอะไรแบบนั้น ภาพลักษณ์ของ Dracula มันได้ถูกเปลี่ยนให้มีความเป็นโรแมนติกมากขึ้น ในเรื่อง Bram Stoker Dracula ของ Francis Ford Coppola ครับ ที่ในเรื่องนั้นบอกไว้ว่า Dracula ไม่ได้กลายเป็นแวมไพร์เพราะเขาลุ่มหลงในอำนาจหรือเลือดโลหิตของศัตรู แต่มันเป็นเพราะเขาได้ละทิ้งหมดศรัทธาในพระเจ้าไปหลังจากที่ตนเองไม่สามารถปกป้องคนที่รักได้ฟังแค่นี้ก็โรแมนติกแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งหลังจากนั้นภาพลักษณ์ของ Dracula มันก็ได้ถูกดัดแปลงเรื่อยมาครับควบคู่กับหนังแวมไพร์ที่ออกมาอย่างไม่มีหยุดนำมันมาผสมกับ genre ต่างๆแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ตลก จนทำให้ในตอนนี้เนี่ยมันมีน้อยมากเลยครับ อาจจะเรียกว่ากลัวเลยก็ได้ ถ้าหากจะนำ Dracula กลับสู่จุดเดิมๆ แต่มันก็น่าแปลกที่มันไม่เคยมีใครคิดกลับกันเลยครับ ถ้าอิงจากประสบการณ์การดูหนังของผมนะครับ ถ้าตามปกติ Dracula ดั้งเดิมของบรัมสโตเกอร์ที่อยู่ในนิยาย คือสิ่งที่อยู่ตรงกลาง คนคือด้านขวา ปีศาจหลุดโลกคือด้านซ้าย ผู้สร้างก็มักจะดันมันไปด้านขวาครับ ให้ Dracula เนี่ยมันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น มีอารมณ์ขัน มี motif มีความเชื่ออยู่เบื้องหลังความกระหายเลือดนั้น แต่มันกลับไม่มีใครกล้าดัน Dracula ไปทางซ้ายเลยทำให้ตัวเขาเป็นมากกว่ามนุษย์ที่กลายเป็นปีศาจทำให้เขาชั่วยิ่งกว่านั้น กระหายเลือดยิ่งกว่านั้นทำให้ Dracula กลายเป็นปีศาจที่หลุดมาจากนรกของจริง และนี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็นใน The Last Voyage of Demeter นิยาย Dracula ของ Bram Stoker มีจุดเด่นตรงที่มันเป็นการบรรยายจากมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับ ลักษณะคล้ายกับไดอารี่เป็นจดหมายเหตุทำให้บางสิ่งที่เราอ่าน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเสมอไปก็ได้ อาจจะเลวร้ายยิ่งกว่านั้น หรืออาจจะเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดก็ได้ โดยในนิยายเล่มนี้มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 27 บทด้วยกันครับ ซึ่ง The Last Voyage of Demeter มันเป็นเรื่องราวสั้นๆ ภายในบทที่ 7 The Log of Demeter บันทึกการเดินทางของเรือ Demeter ย้อนกลับไปในปี 1897 เรือใบสัญชาติรัสเซียชื่อ Demeter ได้รับการว่าจ้างให้นำส่งสินค้าส่วนตัวจากโรมาเนียไปยังเกาะอังกฤษ โดยมันเป็นกล่องหลากหลายกล่องด้วยกันครับ ที่หนึ่งในนั้นถูกประทับตาสัญลักษณ์มังกรเอาไว้ ซึ่งในคราวที่กล่องมากมายได้ไปถึงเรือ ตามปกติแล้วคนที่นำส่งก็จะช่วยขนสิ่งต่างๆขึ้นเรือไปครับ แต่ทว่ากับสิ่งนี้ผู้จัดส่งได้รีบขอตัวเดินทางกลับทันที บอกอย่างเจาะจงว่าพวกเขาต้องรีบไปก่อนพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมมอบเงินจำนวนมหาศาลให้กับเหล่าลูกเรือไป ในตอนแรกกัปตันของดิมิเตอร์ได้พบว่าเรือของเขายังขาดคนอีก 3 คนด้วยกันครับ เขาเลยมอบหมายให้วอเชคผู้ช่วยคนสนิทไปเกณฑ์คนแถวนั้นมา หนึ่งในนั้นคือเคลแมนชายการศึกษาสูงที่อยากกลับบ้าน โดยเขาบอกว่าตนเองเคยเรียนทั้งดาราศาสตร์กับศาสตร์การแพทย์ทำให้ตนสามารถดูดาวเหนือเป็น และยังรับหน้าที่เป็นแพทย์ประจำเรือได้อีกด้วย เว้นแต่ถึงคุณสมบัติมันจะฟังดูเพียบพร้อม แต่วอเช็คก็ปฏิเสธไปครับดิมิเตอร์ในตอนนั้นต้องการแรงงานมากกว่า ทันทีที่ลูกเรือทั้งหมดพร้อม กัปตันได้สั่งให้นำสินค้าขึ้นครับ ตอนแรกมันเหมือนจะเป็นไปอย่างราบรื่น แต่มันก็ดันเกิดอุบัติเหตุขึ้น กล่องสินค้ากล่องหนึ่งเกือบหล่นทับหลานชายของกัปตันที่อยู่บริเวณนั้น โชคดีที่เคลเมนสามารถเข้าช่วยได้ทัน เป็นการซื้อใจแบบไกลๆทำให้กัปตันค่อนข้างไว้ใจในระดับหนึ่ง โดยต้นเหตุของอุบัติเหตุนี้ มันมาจากลูกเรือคนหนึ่งครับ1 ใน 3ที่ถูกเกณฑ์เข้ามาโดยวอเช็ค เขาได้เหลือบไปเห็นสัญลักษณ์บนกล่องเข้า มังกร ทุกท่านสงสัยไหมครับ ทำไมมังกรถึงเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย น่าหวาดกลัว และเป็นสัญลักษณ์ของ Dracula ถ้าตามปกติ คนที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว Dracula ในภาษาโรมาเนีย มันมาจากคำว่า Dracul ที่แปลว่ามังกร ส่วน Dracula ก็สามารถแปลได้ว่าผู้มาจากมังกร หรือบุตรแห่งมังกร เป็นชื่อที่บรัมสโตเกอร์นำมาจากบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ วาลาที่ 3 บุตรชายของวาลาที่ 2 ผู้ปกครองวาลาเคีย เป็นที่รู้จักในหลากหลายชื่อครับ แต่หลักๆก็คือวลาเทเปส วลาจอมเสือประจาน กับวลา Dracula วลาบุตรแห่งมังกร ที่สืบทอดมาจากชื่อพ่อของเขา โดยเราต่างทราบกันดีครับ อาจจะจากสื่อต่างๆ ว่าวลาดเป็นผู้นำที่โหดร้าย แต่ส่วนตัวผมก็พูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ เพราะว่าหลักฐานที่บอกถึงความโหดร้ายนั้นมันออกแนวเป็นเรื่องเล่าซะมากกว่า ที่ถูกกระจายแบบปากต่อปากครับ เริ่มจากพระที่สามารถหนีมาจากการจองจำของวลาดได้ และเผอิญมันเล่าให้กับนักกวีชาวเยอรมันฟังได้พอดี มันเลยอาจมองได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะถูกเติมแต่งไปเรื่อยๆ แต่ว่าการที่ดรากูลหรือ Dracula เป็นชื่อของผู้นำจอมโหด มันก็ไม่ได้หมายความว่ามังกรจะเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายครับ ไอความชั่วร้ายที่มังกรเป็นตัวแทน มันมีต้นกำเนิดมาจากไบเบิลแบบพันธสัญญาใหม่ภายในบทวิวรณ์ Revelation ที่ได้มีการกล่าวถึงมังกร7หัวครับ The Great Red Dragon ที่ได้ถูกขับไล่ลงมาจากสวรรค์และถูกลงทัณฑ์ให้ต้องอยู่ในนรกเป็นพันปี มังกรตัวนั้นก็คือซาตานนั่นแหละครับ และนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเดียวเท่านั้น จริงๆในไบเบิลก็มีพวกสิ่งมีชีวิตที่ลักษณะคล้ายกับมังกรอยู่มาก ที่ส่วนใหญ่แล้ว พวกมันก็ไม่ได้ดีนักด้วย งูในสวนอีเดน สัตว์ร้ายใต้ท้องทะเลจาก Book of Daniel Bel and the Dragon ภายในส่วนเสริมของ Book of Daniel เช่นเดียวกัน เลวทานใน Book of Isaiah แล้วก็ Great Red Dragon ที่ผมได้เล่าไป มาเลยไม่แปลกเลยครับที่มังกร นอกจากมันจะเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจแล้ว มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายได้อีกด้วย เท่าที่ผ่านตามังกร ไม่เคยเป็นสัญลักษณ์ของอะไรที่มันดีเลยครับ ยิ่งเกียรติยศเนี่ยยิ่งไม่ใช่ กลับมาที่ดิมิเตอร์ เรือลำนี้มันเป็นเรือสินค้าครับ หลักๆจะบรรทุกพวกฝ้ายกับน้ำมันดิบ ไอสินค้าที่พวกเขาได้รับมามันเป็นแค่งานเสริมเท่านั้น โดยในตอนแรก ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างราบรื่นครับ สภาพอากาศดีมากจนคาดกันว่าสามารถไปถึงที่หมายได้เร็วกว่ากำหนด และจากเรื่องนั้นมันก็ได้ทำให้ลูกเรือเนี่ยอารมณ์ดีมากๆครับ เนื่องจากในสัญญาระบุไว้ ว่าหากพวกเขาสามารถไปถึงได้ก่อนกำหนด จะมีเงินพิเศษให้ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ 40 ปอนด์ซึ่งมันเยอะมากๆในสมัยนั้น เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีมากเลยครับเหมือนกับว่าพระเจ้าอยู่ข้างพวกเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่พระเจ้าจะอยู่ด้วย ทุกอย่างมันเริ่มขึ้นในช่วงเวลากลางคืนครับจู่ๆมันก็มีพายุพัดเข้ามาทำให้พวกปศุสัตว์ในเรือแตกตื่นตอนแรกพวกเขาคิดอย่างนั้นจนกระทั่งได้ไปเช็คและพบว่าหนึ่งในกล่องสินค้าได้หล่นลงมาและเปิดออกด้านในเต็มไปด้วยดินพร้อมกับร่างของหญิงสาวปริศนาเคลเมนพยายามจะช่วยเธอครับขณะที่คนอื่นก็คิดว่านี่คือลางร้ายตามภาษาความเชื่อของพวกกะลาสี ซึ่งถึงแม้ว่าการที่จู่ๆจะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นมาบนเรืออย่างปริศนามันจะเป็นเรื่องที่แปลกแล้วและการที่เธอถูกยัดในกล่องที่เต็มไปด้วยดินมันจะแปลกกว่าแต่มันก็ยังมีเรื่องที่แปลกไปยิ่งกว่านั้นคือตามตัวเธอมันมีรอยกัดปรากฏอยู่ อีกทั้งนับตั้งแต่การปรากฏตัวของผู้หญิงคนนี้บนดีมิเตอร์มันก็ยังมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น ไม่นานครับหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นถูกช่วยเอาไว้บริเวณเดียวกันเลยกล่องปริศนาที่มีตรามังกรมันได้ถูกเปิดออกจากด้านใน Dracula ได้ตื่นขึ้นมาและมันพบว่าบางสิ่งบางอย่างของมันได้หายไปเสบียงอาหารทำให้นับตั้งแต่ตอนนั้นเรื่องราวมันยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมลูกเรือด้านบนรวมถึงตัวเคลเมนเองได้เห็นเงาประหลาดคนหนึ่งเชื่อว่ามันเป็นปีศาจเป็นความชั่วร้ายส่วนเคลเมนด้วยความที่เขาเป็นบุรุษแห่งวิทยาศาสตร์นะครับก็ไม่คิดอย่างนั้น ซึ่งไม่นานเลยหลังจากนั้นครับไม่กี่ชั่วโมงถัดมาหลังจากที่ Dracula ได้ตื่นขึ้นมันก็เริ่มออกหาอาหารในทันทีตอนแรกผู้หญิงที่พวกลูกเรือช่วยไว้สมควรเป็นอาหารตลอดการเดินทางแต่ในเมื่อเธอหายไป Dracula ก็ต้องหาอย่างอื่นกินแทนเริ่มจากปศุสัตว์ในกรงทำให้พวกลูกเรือสงสัยว่าสัตว์พวกนี้ตายได้ยังไง คือถึงแม้มันจะมีบาดแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ที่เห็นได้ชัดแต่พวกเขาก็ไม่ทราบครับว่าใครเป็นคนทำตอนแรกเคลเมนคิดว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของฮักหมาประจำเรือที่อาจจะติดพิษสุนัขบ้ามาแต่หลังจากที่ได้พบศพของมันเขาก็เริ่มไม่มั่นใจแถมหมาตัวไหนมันจะเปิดเข้าไปในกรงได้ และที่แปลกยิ่งกว่าเป็นประโยคที่ผมชอบมากครับ ประมาณ3วันให้หลัง สิ่งที่ผิดธรรมชาติมันก็ได้เกิดขึ้นคือบนเรือลำนี้มันไม่มีหนูอยู่เลยสักตัวหนึ่งคนครัวถึงขนาดบอกว่าถึงเราจะเผาเรือทั้งลำให้เป็นเถ้าแต่ถึงอย่างนั้นพวกหนูมันก็ยังสามารถหลบในเถ้าได้อยู่ดีการที่เรือมันไม่มีหนูเลยสักตัวนั้นมันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติกว่าที่คิด บางสิ่งบางอย่างทำให้พวกหนูหายไป กล่าวคือ Dracula หลังจากที่เขาได้กินปศุสัตว์หมดแล้วท่านเขาก็ต้องเริ่มหาสิ่งอื่นแทนตอนแรกเป็นพวกหนูแต่ในเมื่อพวกหนูหมดแล้วมันจะเป็นอะไรต่อล่ะครับถ้าไม่ใช่พวกเขา ซึ่งเราสามารถเรียกได้ว่าไม่ทันขาดคำครับ ในคืนเดียวกันหลังจากที่พ่อครัวบอกว่าเรือดิมิเตอร์ลำนี้มันไม่มีหนูอยู่แล้วในคืนวันเดียวกันลูกเรือคนหนึ่งได้ถูก Dracula จัดการไป และถ้าหากมันไม่ทำการซ่อนศพก็คงกินหมดแล้วเพราะคนที่เหลือไม่ทราบเลยว่าลูกเรือคนนั้นหายไปไหน ซึ่งมันประจวบเหมาะพอดีครับในตอนนั้นผู้หญิงที่เครแมนได้ช่วยเอาไว้ตื่นพอดีและได้ทำการเตือนเขาถึงสิ่งที่อยู่บนเรือลำนี้พร้อมกันกับพวกเขา ปีศาจในเนื้อหนังของมนุษย์ โดยในคืนถัดมาประมาณ 2 วันให้หลัง Dracula ก็เริ่มออกล่าอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้แม้จะจัดยามเป็นคู่ แต่มันก็ไม่เพียงพอ ถ้าเป็นในช่วงแรกอาจได้ ตอนที่ Dracula เนี่ยกำลังอ่อนแอ แต่ว่าหลังจากที่ Dracula ได้กินเลือดคนไปแล้ว พละกำลังของเขาก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นด้วย หนึ่งในสองคนโดน Dracula ซุ่มโจมตี กระโดดลงมาจากด้านบนและจับหัวของเขาโขกกับพื้น ส่วนอีกคนแม้จะหนีขึ้นไปบนเสากระโดงเรือ แต่ Dracula ก็สามารถตามได้อยู่ดี แม้จะไม่ตายแต่ก็บาดเจ็บหนัก ซึ่งช่วงหลังจากนี้สำหรับผมถ้าเป็นช่วงที่น่ากลัวมาก เพราะว่าลูกเรือคนนั้น เหมือนเขาจะโดนคำสาปของ Dracula ไป แล้วก็โดนควบคุมจิตใจด้วยทำให้เขาออกตามล่าหลานของกัปตันที่ซ่อนอยู่ภายในห้อง เพราะว่าถึงคนอื่นจะสามารถไปช่วยได้ทัน แต่ทว่า Dracula ก็ซ่อนอยู่ในห้องนั้นด้วยแล้ว ส่งผลทำให้กัปตันดีมิเตอร์เป๋ไปเลยนับตั้งแต่ตอนนั้น โดยหลังจากการสูญเสีย พวกคนที่เหลือก็ได้เห็นกับตาครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่โดน Dracula กัด พวกเขาถูกเผาทั้งเป็นเมื่อโดนแสงแดด เช่นเดียวกับหลานของกัปตันในช่วงถัดมา ซึ่งจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาก็ได้เริ่มออกล่าแล้วครับ แต่ทว่าก็ไม่มีใครเจอ Dracula เลย และถึงเจอมันก็ไม่มีอะไรมายืนยันว่าพวกเขาจะสามารถจัดการได้ คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับดีมิเตอร์มันใหญ่มาก คนไม่ถึง10คนเนี่ยยังไงก็หาไม่ทั่ว และยิ่งถ้าเป็นอะไรแบบ Dracula ด้วยแล้ว อย่าหวังว่าจะเจอเลยถ้ามันไม่ต้องการ โดยเหตุนั้นมันเลยมีแผนอื่นเกิดขึ้นครับ คือจมเรือมาซะเลย โดยแผนการนี้มันก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลเลยครับ Dracula โหดมาก ตายกันเป็นเบื่อ มีแค่เครแมนเท่านั้นที่รอดมาได้ โชคดีที่เขาสามารถพังเรือได้สำเร็จ แต่ว่าโชคร้าย คือมันไม่ได้จมลงทะเล กลับกันเลยครับ ในคืนของวันนั้น พายุและคลื่นมันรุนแรงมากครับ มันเลยทำให้ตัวเรือถูกพัดไปยังโขดหินบนเกาะอังกฤษ และถึงแม้ Dracula มันจะโดนเสากระโดงทับ แต่มันก็มีแรงมากพอที่จะสามารถยกเสานั้นออกไปได้ เราไม่เห็นครับว่ามันทำอะไรต่อ ตอนแรกเหมือนว่าจะตาย จบแบบปลายเปิดให้ไปคิดกันเอาเอง แต่สุดท้ายก็ถูกเฉลยอยู่ดี ที่ในตอนนั้นเคลเมนเหมือนจะเห็นลางๆครับว่ามันมีคนใช้ไม้เท้าที่เหมือนกับไม้เท้าที่เขาเห็นในโรงศพ Dracula และที่สำคัญบรรยากาศในตอนนั้นมันเหมือนกับเรือดีมิเตอร์เลย เขาขนลุก ทำให้เครแมนเชื่อว่า Dracula สามารถรอดมาได้ เขาเลยสาบานครับ ว่าจะออกตามล่าเจ้าปีศาจตัวนี้ให้ได้ เหมือนกับปูไปภาคต่อ ที่ไม่แน่ว่าเครแมนอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับอับราฮัมแวนเฮลซิงไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะว่าในนิยายของบรัมสโตเกอร์อับราฮัมแวนเฮลซิงเขาก็เป็นหมอเหมือนกัน แต่ตัวหนังก็เจ๊งไปแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องหวังมาก The Last Voyage of Demeter มันค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องของการซ่อน Dracula ครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเราแทบไม่เห็นเลยว่า Dracula มันมีหน้าตาเป็นยังไง เห็นบ้างแต่ก็แค่ลางๆเท่านั้น ไม่ได้อยู่ในส่วนที่มันโฟกัส มักจะมัวๆ ไม่ก็อยู่ในเงาเป็นส่วนใหญ่ จนในช่วงท้ายครับที่เห็นแบบเต็มๆ ที่ผมบอกเลยว่า ลืม Dracula หน้าหล่อไปได้เลย ท่ามกลางภาพยนตร์ Dracula ในสมัยนี้ ที่พยายามทำ Dracula ให้เหมือนกับมนุษย์มากที่สุด ต้องมีเสน่ห์ต้องมีวาทศิลป์มีอารมณ์ขัน มีความคิดและมีสิ่งที่ต้องการอยู่เบื้องหลัง ทั้งหมดมันไม่อยู่ในเรื่องนี้เลยครับ จากที่เราเห็น Dracula ในเรื่องนี้ มันคือ monster เลยครับ ลักษณะเหมือนกับมนุษย์ผสมค้างคาว มีหูจมูกปีกเหมือนกันหมด และดูคล้ายกับเขาออล็อกในนอสเฟอราตูมากๆ แต่ที่น่าสนใจก็คือในช่วงแรก ลักษณะร่างกายของ Dracula ยังไม่ใช่แบบนี้ ย้อนกลับไปตอนที่ตัว Dracula ได้ตื่นขึ้นมา ในตอนนั้นถึงเราจะไม่ได้เห็นชัดมากครับ แต่เราก็พอสังเกตได้ ตัว Dracula มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์แทบทุกอย่าง แต่จะมีแขนขาลีบกว่า ดูเก้งๆก้างๆ ผิวสีซีด ฟันแหลม ดวงตาเป็นประกาย ให้อารมณ์แบบเพิ่งตื่นจากจำศีลนะครับ ที่ร่างกายจะอ่อนแอมากๆ เดินแทบไม่ไหว ต้องคอยตื่นมากินเลือดจากบริวารประทังชีวิต แต่ว่าหลังจากที่มันได้ดื่มเลือด ตัว Dracula ก็ได้เปลี่ยนไป ดูมีกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายใหญ่โตมากขึ้น จนในช่วงท้ายที่ลักษณะของ Dracula จึงเหมือนกับค้างคาวมากๆ ลักษณะเด่นๆ คือหู จมูก ผิวสีเข้มขึ้นเพื่อกลมกลืนกับท้องฟ้า แล้วก็ปีกค้างคาวที่งอกออกมาจากสี่ข้างติดกับมือนะครับ ไม่ใช่งอกออกมาจากด้านหลัง ตัวหนังให้เหตุผลไว้ว่า ในเวลาปกติ ในตอนที่ตัวมันต้องการจะซ่อนตัว Dracula ก็มักจะอยู่ในรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์ ไม่เหมือนเสียทีเดียว แต่พอตกกลางคืน มันก็จะออกล่าในโฉมของปีศาจค้างคาว ซึ่งถึงแม้ผมจะบอกว่า Dracula ในช่วงแรกอ่อนแอ แต่พละกำลังในช่วงนั้นก็ยังถือว่าเยอะกว่ามนุษย์อยู่ดีครับ คืนเดียวกันกับที่พ่อครัวพบว่ามันไม่มีหนูอยู่บนดีมิเตอร์แล้ว ในตอนนั้นลูกเรือได้พบกับ Dracula ที่คลานออกมาจากเงาใต้บันได ตอนแรกเหมือนจะดูไร้พิษสง แต่จู่ๆ Dracula ก็สามารถกระโจนขึ้นมาจากพื้นเพื่อโจมตีลูกเรือได้เลย และที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือเหยื่อยังคงมีชีวิตอยู่ขณะที่โดนกิน ประมาณ 2 นาทีถ้าอิงจากอาการเสียเลือดมาก โดยเมื่อได้กินครั้งแรกแล้ว ครั้งที่ 2 และ 3 ก็ตามมาไม่นานหลังจากนั้น Dracula ในเรื่องนี้มันเป็นส่วนผสมระหว่างชีววิทยากับความเชื่อครับ อย่างแรก ลักษณะทางร่างกายของมัน ตามความเชื่อแล้วเรามักจะเคยได้ยินว่า Dracula มีความสามารถในการแปลงกายใช่ไหมครับ หลักๆ คือสามารถแปลงเป็นค้างคาวได้ เพราะงั้นในเรื่องนี้เลยเอาค้างคาวมาเป็นส่วนประกอบซะเลย กลายเป็นครึ่งคนครึ่งค้างคาวอย่างที่ได้บอกไป ซึ่งถ้าเราดูจากอวัยวะต่างๆในร่างนี้นะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ว่า Dracula จะมีความสามารถเหมือนกับค้างคาวเช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่นับเรื่องการบินกับปีกค้างคาว Dracula ในเรื่องนี้อาจจะสามารถมองผ่าน Echolocation ได้ โดยเราดูจากหูครับ ภายในหูค้างคาวนั้นมันจะมีกล้ามเนื้อหนึ่งที่สามารถเปิดปิดได้อยู่ แยกระหว่างหูชั้นนอกกับหูชั้นในทำให้ตอนที่ค้างคาวมาส่งเสียงเพื่อสร้างเสียงสะท้อน หูมันจะไม่แตกครับ จากภายนอก Dracula มีเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ที่แปลกคือพี่แกไม่ค่อยส่งเสียงอะไรเลยครับ เอาจริงๆในเรื่องนี้ Dracula ไม่ค่อยพูดเลย มาถึงคือโซยแหลกสมชื่อปีศาจจากนรกมากๆ คำเดียวที่มันพูดคือคำว่าช่วยด้วยเท่านั้น และมันก็ไม่ได้พูดเพื่อขอความเมตตาด้วย แต่พูดเพราะเลียนเสียงของเหยื่อ จะว่าไงดีล่ะ Dracula ในเรื่องนี้มันจะเป็นสัตว์ประหลาดก็ไม่ใช่จะคนก็ไม่เชิง ในตอนที่เราเห็นมันเลียนเสียงก็อาจจะคิดไปว่าตัวมันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดล้วนๆไม่มีความนึกคิดใดๆแต่ว่าตัวเรื่องก็บอกมีทั้งปราสาทมีโลงศพของตนเองมีเงินจ้างมีไม้เท้ามีชุดแต่งกายเพราะงั้นมันเลยไม่สมเหตุสมผลครับ Dracula จะต้องมีสติสัมปชัญญะทำให้การที่มันเลียนเสียง มันอาจเป็นเพราะมันต้องการหยอกล้อกับเหยื่อก็ได้ไม่ใช่สัตว์ประหลาดแบบเพียวๆที่ถูกนำโดยสัญชาตญาณถ้าไม่ใช่ตอนหิวนะครับวงเล็บไว้ โดยไอ้ส่วนที่ผมคิดว่ามันเป็นความเชื่อจ๋ามากๆคือเรื่องบริวารดินกับแสงอาทิตย์ครับในนิยาย Dracula นั้นตัวเขามีความสามารถในการสื่อจิตของตัวเองกับตัวบริวารได้อย่างในช่วงแรกๆเลยครับผู้หญิงที่เครแมนช่วยเอาไว้ แม้เธอจะสลบอยู่ออกแนวกึ่งหลับกึ่งตื่นเธอก็เหมือนจะได้ยินเสียงของ Dracula เรียกหาเธอ นอกจากนั้น Dracula ยังสามารถควบคุมจิตใจของลูกเรือที่มันกัดได้ด้วยพร้อมแพร่คำสาปใส่ทำให้เหยื่อคนนั้นกลายเป็นผีดิบที่ทำตามคำสั่งไม่เชิงเป็นแวมไพร์ซะทีเดียวครับเหมือนกับซอมบี้มากกว่า แต่ถ้าโดนแดดก็ตายเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะทำให้หลายคนสงสัยครับแล้วทำไม Dracula ถึงไม่สามารถควบคุมผู้หญิงคนนั้นได้ คำตอบ มันมาจาก2อย่างด้วยกันครับอย่างแรกผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆแบบโลกสวยเลยนะครับส่วนอย่างที่2คือผู้หญิงคนนั้นได้รับการถ่ายเลือด ที่มันอาจจะทำให้คำสาปไวรัส ถ้ามองเป็นพยาธิวิทยานะครับ ทุกอย่างมันถูกเจือจางลง เม็ดเลือดขาวมันอาจจะเข้าไปสู้จนทำให้ Dracula เนี่ยไม่สามารถควบคุมเธอได้แต่ก็สุดท้ายเลือดของ Dracula ที่อยู่ในตัวผู้หญิงคนนั้นก็ยังสามารถทำให้เธอตายเมื่อโดนแดดได้อยู่ดี อย่างที่2คือดิน เราเห็นตั้งแต่แรกแล้วครับว่าในกล่องมันมีดินอยู่ซึ่งตรงนี้ในนิยายได้บอกไว้ Dracula จะต้องนอนในดินที่ตัวเองเกิดมาเท่านั้น ซึ่งเกิดในที่นี้มันหมายความว่าในตอนที่ Dracula ได้กลายเป็น Dracula แล้วไม่ใช่ต้องแบบได้กลายเป็นปีศาจไปแล้วทำให้ในโรงศพ มันจะต้องมีดินจากโรมาเนียบรรจุไว้อยู่ ส่วนเรื่องแสงอาทิตย์อันนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่าแวมไพร์ไม่ชอบแดด แต่สงสัยไหมครับว่าทำไมถ้ายุคปัจจุบันของเราก็มักจะได้ยินว่ามันแพ้ UV ที่อยู่ในแดด แต่ถ้าเราเอาตามแบบความเชื่อจ๋าๆเลยดวงอาทิตย์มันคือตัวแทนของพระเจ้าครับและแสงแดดคือความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ทำให้ Dracula ที่เป็นปีศาจผู้ละทิ้งพระเจ้าไปแล้วไม่อาจอยู่ในแสงแดดได้นั่นเอง นั่นก็ทั้งหมดของ The Last Voyage of Demeter นะครับเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งใน Dracula ของ Bram Stoker หวังว่าจะชอบกัน โดยทุกท่านคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Dracula ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดเยอะๆนะครับยิ่งกดไลค์เยอะบอกเลยว่าคลิปผมมันก็จะไปอยู่หน้าแนะนำเยอะซึ่งมันจะช่วยผมได้มหาศาลมากๆโดยผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามาและขอขอบคุณสแตงทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare With pure imagination, living there, you'll be free if you truly wish to be.